เรามาต่อบทเรียนที่ หก นะครับ ตอนนี้ให้สังเกตคลิกที่ เราจะมาที่หน้า Xcode ตอนนี้เราเรารันอยู่ที่ iPhone สี่ เอส Command Run Command Run ตอนนี้ปุ่ม Hello World เราเนี่ยจะอยู่ตรงกึ่งกลาง iPhone สี่ เอส กึ่งกลาง ไม่กึ่งกลาง มาที่ Windows Scale ปรับขนาดให้มันเล็กลง ห้าสิบ สังเกตว่ามันไม่กึ่งกลางเห็นไหม ตรงนี้เรากึ่งกลางระหว่างตรงนี้ นี่ นี่ แต่นี่ เห็นไหม มันไม่กึ่งกลาง ตรงนี้พื้นที่จะน้อยกว่า ตรงนี้ วิธีการแก้ไขเนี่ย เรา Command Q ออกไปก่อน โอเค วิธีการแก้ไขคือให้เราก่อนอื่นคลิกที่ View Controller ตัวนี้ หรือตัวนี้ก็ได้ คลิกที่ตัวนี้ แล้วเรากลับมาที่หน้าแรกก็คือปุ่มนี้ นี่นะ ปุ่มนี้นะ โอเค ตรงนี้เนี่ยของเก่าตอนเริ่มแรกโปรเจกต์เนี่ยเราไม่ใช้ แต่ตอนนี้เราจะใช้ละ Use Site Card กดคลิกเข้าไปก็จะมี pop up ออกมา กด Enable ไป สังเกตปิดหน้าต่างนี้ก่อน ปิดปุ่มนี้ ปิดไป สังเกตว่ามันกลายเป็นตัวใหญ่แล้ว แล้วก็ตัว Hello World เราเนี่ยเอียงมาฝั่งนี้ ไม่เป็นไร เราเริ่มต้นจากการลากมา แดกมา แล้วก็เมาส์ลากมา ให้มันอยู่กึ่งกลาง ปึ้ง พอหลังจากที่มันอยู่กึ่งกลางปุ๊บ วิธีการของเราที่จะทำให้ตำแหน่งของ button ปุ่มเนี้ย ปุ่ม Hello World เนี่ย อยู่กึ่งกลางคือเรามาที่ด้านล่างนี้ สี่อันนี้ เขาเรียกว่า auto layout โดยการที่เราคลิกที่ตรงนี้ คลิกขึ้นมา แล้วเราบอกว่า เอ่อ เดี๋ยว อืม เราคลิกที่ตัวนี้ อ่า ไม่ ไม่ ผิด ผิด คลิกที่อะไรนี้ อ่า คลิกตัวที่สามนี้ เสร็จปุ๊บมันจะมีบอก horizontal in container ก็คือ พื้นที่ตรงเนี่ย แนวนอน แล้วพื้นที่ตรงนี้ แนวตั้ง แนวนอน แล้วก็แนวตั้ง เราคลิกสองอันนี้ไปก็เสร็จแล้ว กด add to constraint เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยเราจะเปิดจาก iPhone สี่ แบบเดิม ดูสังเกต constraint จะมาแล้วนี่ตรงหน้านี้อ่ามาแล้วโอเค เป็นสี เป็นสีอย่างนี้คือผ่านแล้วอ่ะเรามาลอง Command R ดู Build Succeed ก็จะกึ่งกลางของ iPhone สี่ เอส เดี๋ยวดูนะเห็นไหมกึ่งกลางแล้วตอนนี้เราจะ Command Q ออกไป เราจะเปลี่ยนจาก iPhone สี่ เป็น iPhone หก พัด Command R บางทีเนี่ยตัว iOS Simulator เนี่ยมันไม่โผล่ขึ้นมาเนี่ยเราก็ไล่หามันเนี่ย Command Tab แล้วก็หามัน หามันไม่เจอบางทีมันมันซ่อนอยู่ ตอนนี้รอโหลดอ่าอันนี้ อันนี้เรามากดที่ Windows หน่อยนึง แล้วก็มาที่ Scale มาที่ Scale เราเอาสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน อ่า อันนี้คือ iPhone หก นะ เห็นไหมจะกึ่งกลางพอดีเลย อ่า หรือ Command Q ไป หรือวิธีการที่ดูจริงๆ อ่ะ เราซ่อนหน้าต่างนี้ไปก่อนนะ ซ่อนไปให้หมด แล้วเราก็ซ่อนนี้ด้วย เนี่ย บริเวณนี้ โอเค ซ่อนไป ให้เรามาสังเกตที่ตัวนี้ เราคลิกเข้าไป แล้วก็มาหาที่ Preview เอาใหม่ อันนี้จะเป็นการดูดูสดเลยว่าว่าแต่มันไม่ได้แสดงบน Simulator นะ อ่า มาที่ Preview Main Storyboard เอ๊ะ อ่า Main Storyboard Preview คลิกเข้ามา เกิดอะไรขึ้นไหม ไม่เกิด ไม่เกิด ไม่เกิดไม่เป็นไร เอาใหม่ กด Option แล้วก็คลิกที่ Preview แล้วก็ Main Storyboard มาแล้ว ต้องมี Option ด้วย อ่ะ เอาใหม่ กดปิดไป เรากดนี่ Preview ยังนี่ตอนนี้เรายังไม่ได้กด Option นะ ยังไม่ได้กด Option นะ มันไม่ปรากฏ วิธีการก็คือคลิกเข้าไปที่ปุ่มนี้ แล้วก็ P กดกด Option แล้วกด Preview กด Main Storyboard จริงๆก็จะมาแล้ว นี่ นี่ จะอยู่ตรงกลางหมดแม้ว่าแนวอ่าตัวนี้ปุ๊บ iPhone สี่ inch สี่ นิ้ว อันนี้ อันนี้ iPhone กี่นิ้ว iPhone ห้า ก็คือพัดเราคลิกไปเห็นไหมก็จะอยู่กึ่งกลาง นี่คือวิธีการทำ auto layout ที่ทำให้ตัว button เนี่ย มันอยู่ อันนี้ สี่จุดเจ็ด นิ้วก็คือ iPhone หก เนี่ยอยู่กึ่งกลาง อันนี้ iPhone สี่ นิ้ว iPhone ห้า ห้า กับ ห้า เอส เนี่ยตัวมันจะเล็กกว่า อันนี้ iPhone หก สี่จุดเจ็ด อันนี้ iPhone สี่ rotate นอนมองมองแนวขวางเห็นไหมมันก็ยังตรงกลาง อันนี้ iPhone ห้าจุดห้า นิ้วก็คือ iPhone หก พัด ก็จะตัวใหญ่ไปเริ่มเลย โอเค นี่คือวิธีการทำ auto layout Main Storyboard ปิดนี่ไป ก็คือเปิดนี่ขึ้นมา เริ่มต้นก็ต้องมาที่ปุ่มนี้ กด default นี่ นี่มาปุ่มนี้ คลิกเข้าไป ดู size card ตัวนี้ติ๊ก ติ๊กเข้าไป แล้วก็ตัวตัว storyboard เราก็จะเป็นใหญ่ ๆ แบบนี้ หลังจากนั้นเรามาที่ปุ่มที่ สาม นี้ คลิก แล้วเราคลิกว่า horizontal กับ vertical แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ติ๊กที่ตัว button เอาใหม่เราติ๊กที่ตัว button เรามาที่ปุ่มที่ สาม นี้ ติ๊ก horizontal ติ๊ก vertical แล้วก็ add to constraint ตรงนี้จะเป็นขึ้นมา สอง ติ๊ก ก็ add to constraint เสร็จจบ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรามาต่อบทเรียนใหม่ครับ